คลิปนี้จะพูดถึง การเขียน Path Reinforcement นะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องมี floor หนึ่งชิ้นขึ้นมาก่อนอาจจะรูปร่างใดก็ได้นะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างง่ายๆเป็นรูปสี่เหลี่ยม คำสั่ง floor ก็ใช้คำสั่ง floor structural นะครับ ในการสร้าง floor ตัวนี้ขึ้นมา ก็เพียงแต่สร้างวงรอบปิด นะครับ แล้วก็ ยืนยันไปก็จะได้ floor แบบนี้นะครับ ทีนี้ เราก็มาเริ่มใช้คำสั่ง Path Reinforcement กันเลย คลิกที่คำสั่ง Path Reinforcement โปรแกรมก็จะถามว่า pick structural floor or wall for path for path reinforcement นะครับ คลิกนะครับ แล้วก็กดโอเคไปเพื่อ include hook นะครับ <coughs> จากนั้นครับ ไปที่หน้าต่าง property ก็จะมี เงื่อนไขหลายๆอย่างให้เราตั้งค่า แต่ก่อนที่ตั้งค่าเราอาจจะ draw draw path ขึ้นมาก่อนนะครับผมตั้งดึง path รูปตัว L นะครับ สังเกตว่าพอผมวาดเส้นสีชมพู มันก็จะมีกรอบสีดำยืดออกมาด้วยเป็นรูปตัว L ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คือความยาวนั่นเอง อันนี้ถูกกำหนดไว้ที่ หนึ่งพัน ถ้าผมบอกว่าเหลือสัก ห้าร้อย นะครับ เห็นไหมกรอบนี้ก็จะ หดตัวลงมา อ่ะ กลับไปที่ อีกส่วนหนึ่ง option หนึ่งแนะนำก็คือสามารถ switch side ของการทำ Path Reinforcement ได้นะครับ เราก็ให้วางไว้ในคอนกรีต ทีนี้เรามาดูเรื่องของ bar shape bar shape เนี่ยก็จะมีหลากหลาย shape นะครับ ก็ลองไปใช้ดู นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือ primary bar นะครับ ที่เป็น start hook type เนี่ย จากจุดเริ่มต้นตรงเนี้ย เส้นสีชมพูเนี่ย เราให้ hook เก้าสิบ องศา ส่วน end hook เนี่ยเรากำหนดเป็น none ก็คือเป็นปลายปล่อย นะครับ primary bar นะครับ ตัวนี้ผมยังไม่มีไทยก็ก็ผมเลือกเป็น เอช สิบสอง ก็คือ ดี วี สอง นั่นเอง กำหนด spacing นะครับ แล้วก็เรื่องของ face จะเป็น top หรือ bottom อ่ะ ตรงนี้เรา top ไว้ก่อน ผมกำหนดเรียบร้อยแล้วนะครับคำสั่งนี้เขียนค่อนข้างง่าย กดโอเคได้เลย นะครับ Path Reinforcement มาละ เมื่อกี้เราเห็นเส้นสีเขียวตรงนี้ แต่เรายังไม่เห็นเหล็กถูกไหมครับ คลิกขวาครับที่ concrete floor ตัวนี้ใช้คำสั่ง overwrite graphic in view เลือก element นะครับ surface transparency เนี่ยกำหนดสัก สี่สิบ หรือ ยี่สิบ ก็ได้แล้วแต่ชอบ กดโอเคนะเราก็จะเห็น Path Reinforcement เกิดขึ้น เราอยากดูแบบ สาม ดี ใช่ไหมครับ เราก็ filter ครับ โอเค view visibility state ตรงนี้ ตรงนี้เป็น view แบบ สาม ดี นะครับ สาม ดี view เลือก view as solid กดโอเค นะครับ เราก็ได้ เหล็ก รีบาร์ที่ถูก วิวเป็นสามมิติ ลองไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ